พอวันรุ่งขึ้นอาการแป๊บมันหายไปเลย
วันรุ่งขึ้นนี่คือหายไปเลยเหรอครับ
หายไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นุชนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่นุชนะครับผมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับพี่
กรุงเทพค่ะกรุงเทพมหานคร
ครับอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้พี่นุชอายุเท่าไหร่ครับ
47ค่ะ
ผมได้ข่าวมาว่าพี่นุชเป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีของผลิตภัณฑ์ดีกูแคน2กับดีมุนนะครับผม ก่อนหน้านั้นนะครับพี่นุชเคยมีอาการอย่างไรครับทำไมถึงได้มีโอกาสมากินดีกูแคน2กับดีมุนครับผมก่อนหน้านั้นมีอาการยังไงครับพี่นุช
ค่ะพอดีว่าเหมือนเรา ทานอาหารจะเป็นน้ำพริกปลาทู
ครับ
ทานเสร็จแล้วมันความรู้สึกเหมือนมีก้างลงคอเราก็มีอาการแบบแป๊บๆที่คอมาตลอดเลยประมาณปลายปี63พอมีอาการก็เอ๊ะแล้วก้างติดคอหรือเปล่าก็เลยไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน่าจะไม่ใช่ก้างน่าจะเป็นอาการลักษณะภูมิแพ้
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอก็ให้ยามาทานนะเป็นยาแก้แพ้ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
ยาตามอาการนะให้มาทานแต่ว่าไม่หายไปได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาอาการก็ยังไม่หายก็ไปพบคุณหมอรอบที่สอง
ครับ
ก็ยังไม่ดีขึ้นคุณหมอก็ส่งไปแผนกคอโดยตรงเลยค่ะตรวจคอโดยตรงเลยแต่ยังไม่ได้นอนลง
อ๋อไปดูแผนกคอโดยตรงครับ
ใช่ใช่ยังไม่ได้นอนคุณหมอก็ไปตรวจเอากล้องเอาส่องเข้าไปอะไรก็บอกไม่เห็นไม่มีก้างน่าจะเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ยังให้ยาเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะเขาบอกไม่มีก้างนะครับผมน่าจะเกิดจากภูมิแพ้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่หมอเขาก็วินิจฉัยอย่างนั้นเขาก็เอายามาให้ทานเหมือนเดิม
อืม ครับ
แต่กลับมาก็ไม่หายไปพบคุณหมอหลายรอบแล้วจนคุณหมอบอกว่านั้นต้อง admit แล้วเพื่อว่าจะส่องจะนอนโรงพยาบาลแล้วเหมือนก็ส่องกล้องไปข้างในแบบดูให้ละเอียดแต่เราก็บอกว่า นั้นยังไม่เอาดีกว่าก็เลยแบบในใจคืออยากจะเปลี่ยนโรงพยาบาลไปอีกที่นึงที่เป็นแบบหูตาคอโดยตรงเลยก็ไปย้ายโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ก็ไปก็ยังมีอาการแป๊บๆในคอมันเหมือนแป๊บตลอดเลยก็ไป
ครับ
ก็ได้ยามาประมาณใกล้เคียงกับโรงพยาบาลเดิมก็มาทานอยู่ก็ไม่หายอีกก็ตรวจไม่เจอ
ครับ อันนี้คือสองที่แล้วนะใช่ไหมฮะ
สองที่เขาก็บอกเป็นภูมิแพ้ก็เลยแบบว่าก็เริ่มเครียดแล้วเอ๊ยยังไง
สองที่แล้ว ครับ
ในใจก็คิดเป็นมะเร็งหรือเปล่ายังคิดไปถึงตรงนั้นเลยนะแต่
โอ้คิดไปไกลแล้วล่ะนะตอนนี้เนาะ
ไกลไกลแล้วไกลแล้วทีนี้ก็เลยเอ๊ะพอกินไป
อ่า
หนึ่งซองจะเป็นกินดีกูแคนก่อนเลยหนึ่งซอง
ครับ ครับ
แล้วก่อนนอนก็ดีมูลอีกเม็ดหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นอาการแป๊บมันหายไปเลย หายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าอุปทานหรือเปล่า
เออ ไม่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 
คิดไปเองหรือเปล่าครับอุปทานไปเองหรือเปล่าว่าเรากินแล้วมันดีขึ้นภายในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่อุปทานเลยเพราะว่าแป๊บเรารู้สึกได้เลยว่ามันแป๊บมันแป๊บมาตลอดแป๊บจนรู้สึกเราว่าเครียดแล้วเพราะเราเป็นมาหลายเดือน2-3 เดือนได้อาการแป๊บในคอ
ครับ
เรารู้สึกว่าวันนั้นอะเราอะจะคือแบบมันจิตตกไปหมดแล้วอะทำยังไงดีเอาเกลือมาอมแล้วก็กลั้วคอเพราะว่ามันแป๊บเพราะอะไรถ้าเกี่ยวกับภูมิแพ้เอาเกลือช่วยได้ไหมคือไม่รู้ทำยังไงแล้วเพราะมันเป็นนานจนเราเครียดแล้ว
ครับ ทุกทางแหละเนาะอะไรที่ทำได้คือทำหมดนะครับขึ้นนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
คือสั่งตลอดสั่งตลอดเลยสองตัวนี่คือจะมีติดตลอดเพราะว่าเวลามีอาการภูมิแพ้หรือว่า
สั่งตลอด อ่ะ ครับ
มันแบบมีเสมหะพอเราอายุเยอะเริ่มเยอะแล้วมันจะมีแบบภูมิแพ้พวกมีเสมหะลงคอหรืออะไรเนี่ยก็จะเอาไอ้ดีกลูแคนตัวเนี้ยแหละกินก็เกิดจะดีขึ้นส่วนดีมูลนี่กินทุกวันเลยวันละเม็ดก่อนนอนทุกวันคิดว่ามันดีขึ้นนะเพราะว่ามันอาจจะมีบ้างช่วงอากาศเปลี่ยนแต่พอกินดีกลูแคนเข้าไปซองมันก็จะ
ครับ
หาย
อ๋อ
แล้วก็ แต่ว่าโดยรวมแล้วพอกินมานานๆเรารู้สึกว่าเราตื่นเช้าทุกวันนี้เป็นคนตื่นเช้าตีสี่ตีสี่ครึ่งต้องตื่นเพราะเราจะทำงานเยอะแล้วพอเราไม่ค่อยเป็นหวัดที่เขาชอบพูดอะไรนะกระหม่อมบางอะโดนฝนหน่อยก็เอาละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อละอองมาไม่ได้ละอองมาเป็นมีอาการเลยแหละนะ
ไม่ได้เลย ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นหวัดน้ำมูกไหลอะไรไม่จะไม่ค่อยเป็นเพราะกินมาหลายตั้งแต่เดือนมกราจนถึงทุกวันเนี่ยนี่เสียดายทิ้งกล่องไปแล้วไม่รู้ว่าเอ๋
ครับ เยอะกันขนาดนี้เนาะว่ามันจะกองเยอะขนาดไหนเนาะ
โอ้ตอนแรกกล่อง ใช่กล่องเก็บไว้ไม่เต็มเลย
แหมเสียดายทิ้งกล่องไปแล้ว ไม่งั้นสัมภาษณ์วันนี้นี่เห็นกองใหญ่ๆแน่ๆนะครับผม
ทิ้งเลยกินแล้วก็ดีค่ะดีมากๆเลยคือต้องมีติดไว้ตลอดคือขาดไม่ได้ตอนนี้ก็จะสั่งเอกินตลอดเลยเพราะกินแล้วทำให้ร่างกายเรามันไม่อ่อนเพลีย
อ่า
แล้วก็รู้สึกตื่นเช้ามาเราสามารถทำอะไรได้ทั้งวันเราก็หลับสบาย
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นหวัด ดีมากเลยแล้วก็อาการภูมิแพ้ดีขึ้นชื่อนุชลีจียโชคค่ะ
ครับอายุ47ปี นะครับเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้อยู่บางบอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะบางบอนค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นุชมากๆครับผมที่มาให้สัมภาษณ์นะครับถึงความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ดีกูแคน2แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีมุนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี